สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาชมนาโยนนะคะ นาโยนของเราเริ่มเขียวแล้วนะคะยายตุ้ม ชาแนลจะพาชมนาโยนค่ะ ค่ะพาชมนาโยนนะคะ วันนี้เสาร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นาโยนของเรา เขียวมากค่ะ เห็นไหมคะ นาโยนทั้งหมดนะคะ แปลงนี้ มีหนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าให้เด้อพี่น้องเด้อ ห้าให้ห้าแปลงนะคะ ห้าแปลงสองไร่นะคะเดี๋ยวไปดู แปลงเล็กๆนะคะแต่ว่าออกรวงแล้ว มันน่าทึ่งตรงไหนนะคะท่านผู้ชม จะให้ดูนะคะ ว่ามันทึ่งตรงที่ เป็นแปลงที่เราทำแล้วปีที่แล้ว แล้วรวงข้าวเม็ดข้าว ที่มันหล่นลง พื้นนานะคะ เราไม่ได้ไถไม่ได้คลาดเลย เราทิ้งไว้เฉยๆนะคะ ที่เราเก็บไม่หมดนะคะรวงเล็กๆเม็ดเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ เราทิ้งไว้ เนี่ยค่ะ ไม่ได้คลาด ไม่ได้ไถ เดี๋ยวเรามาโยนเลยนะคะท่านผู้ชม ดูนะคะ มันน่าทึ่งนะคะ ไม่ได้ไถไม่ได้คราดเลย มันกระเปื่อยเนาะมันเป็นเป็นตอฟาง ฟาง อันนี้เป็นแปลงสาธิตของปีที่แล้วที่ เราโยน หนึ่งเม็ดนะคะ สองเม็ดแล้วก็สามเม็ด ในในในตัวไอ ตัวดินที่เราเอามาทำเป็น เป็นโคนต้นมันนะคะ เราเราทดลอง ทำหนึ่งหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดแล้วก็มีสี่เม็ดเล็กน้อยนะคะเม็ดข้าวนะคะเม็ดพันธุ์ เสร็จแล้วพอเราเกี่ยวนะคะ พอเราเกี่ยวเสร็จ พอถึงถึงหน้าลงนาเราไม่ได้ไถไม่ได้คลาดเลยนะคะแปลงนี้ ปล่อยทิ้งไว้แล้วเลยลองโยนดูนะคะ ผลงานก็จะประมาณนี้ค่ะมันน่าทึ่งเลยนะคะ เนี่ยค่ะมันก็งามอยู่นะคะท่านผู้ชม งามกว่านาหว่านอีกนะคะ ดูค่ะ ฟางที่มันอยู่ใน ฟางที่มันอยู่เดิมนะคะมันก็จะเป็นเปื่อยเป็นปุ๋ยเลยออกรวงก่อนเพื่อนอีกต่างหาก นะคะ ตรงโน้นเขียวๆนู่นนะคะ เขียว นาโยนนะคะอันนี้แปลงแรกนะคะ สองไร่ นะคะ ตามที่ หมอตุ้มเอาลงไว้ให้ดูปีก่อนนะคะว่า แปลงนี้ทำครั้งแรกทำสองงานนะคะทำทดลองแล้วมันได้ผลก็เลยขยายทำ ทำทั้งแปลงเลยค่ะปีที่แล้ว ก็เต็มพื้นที่อันนี้สองไร่นะคะ ปีนี้ขยายไปตรงนู้นนะคะอีก ไปชมกันนะคะ แปลงนี้ก็ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม จะให้ดูกอข้าวนะคะ อันนี้โยนโยนโยนหล่าหมู่เนาะโยนที่หลังเพื่อนนะคะแปลงนี้ เนี่ยกอก็จะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แปลงนี้งามค่ะงามขนาดเลย เขียว อันโน้นเถียงนาน้อยนะคะหน้าเถียงตรงนั้นก็จะมีเห็ดนะคะ เห็ดละโงกออกทุกปีนะคะปีนี้ก็เอาไปแกงกินแล้วละโงกเหลืองนะคะ ปีนี้มาไม่ทันค่ะโอ้เขาเจ้ามาหาปานอบุญ มาก็ไม่ได้เห็ดเพราะเขาเอาไปหมดแล้ว มาดูนาโยนกันดีกว่านะท่านผู้ชมถ้าสนใจทำนาโยนนะคะ ให้ดูอีกด้านหนึ่งนะคะด้านข้าง ด้านข้างของ แปลงสองไร่นะคะ อันนี้ดูข้างๆค่ะ ข้างๆถ่ายขึ้นไปข้างบน นี่ค่ะนาโยนนะคะท่านผู้ชม โยนป๊อกโยนป๊อกโยนป๊อก ไม่ต้องก้มไม่ต้องเงย ไม่ต้องตกก้าไม่ต้องจ้างโลกก้า นะคะโยนเอง ไม่ต้องจ้างดำ เนี่ยดรนฤทธิ์คำที่ศรีทำคนเดียวเลยนะคะ ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ของเราก็ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ น้ำไหลตลอดนะคะ อันนี้รถคุณหลาน ชอบมาเล่นน้ำ เดี๋ยวมาดูอีกแปลงหนึ่งค่ะ แปลงนี้ก็ยิ่งงามเลยนะคะ แปลงนี้ตอนแรก ที่ลงคลิปก่อนๆบอกท่านผู้ชมว่าห้าไร่ ตกลงมันเป็นหกไร่นะคะท่านผู้ชม มาขยายเป็นปีนี้นะคะทำ เป็นปีแรกนะคะแปลงนี้ หกไร่กับอันโน้นสองไร่นะคะ สองไร่เศษๆ เนี่ยเรามีน้ำตลอดปีนะคะ ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ของเรา งามบอกคะต้นข้าว เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆต้นข้าวนายโยนเด้อนี่เด้อพี่น้อง เขียวบอ เขียวมากเลย ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ โห กอนี้ อันนี้เม็ดข้าวห้าถึงหกเม็ดนะคะต่อ ต่อหลุมนะคะตอนเราเพาะกล้าใส่หลุมนะคะใส่ถาด อันนี้ก็จะเป็นต้นสักนะคะ อันนี้ก็ต้นสักค่ะ ท้องฟ้าสวยนะคะวันนี้ แดดร้อนนิดนึง เขียวไหมคะ ชื่นใจนะคะท่านผู้ชม เบื้องต้นข้าว ฝนไม่ตกก็ไม่เป็นไรนะคะเรามีน้ำระบบโซลาร์เซลล์นะคะ ดูท้องฟ้าหน่อยสวยมากเลย ฟ้าสดใส งามบ่จ้า เขียวนอ ประมาณนี้นะคะ นาโยนของเรานะคะ เดี๋ยวให้ชมแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูจะเลาะดูเห็ดสักหน่อยนะคะท่านผู้ชม อันนี้ไปแวะซื้อน้ำแข็งเข้าร้านน้ำแข็งต้องใส่แมส ซื้อน้ำแข็งมาให้คุณตาแมงขี้นาค <laughs> เดี๋ยวให้ดูเขียวๆของ ต้นข้าวดีกว่า เดี๋ยวจะไปเลาะดูเห็ดสักหน่อยนะคะ สิได้บ่ <laughs> ไปกันค่ะ ไปดูเห็ดกัน เห็ดน้ำหมากน้อยๆจ้ะ ถ่ายให้ชมเฉยๆนะคะ คงไม่เอาเพื่อนไปดอกให้เพื่อนอยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เห็ดน้ำหมาก อันนั้นก็เห็ดน้ำหมาก แต่ดอกน้อยๆบ่เอาดอกจ้า เห็ดอันนี้กินไม่ได้พี่น้องดีใจเมิดนึกว่าเห็ดละโงก <laughs> เห็ดผีเบื่อ เห็ดน้ำหมากน้อยๆเพื่อก็อยากออกนะพี่น้องเนาะนั่นนะ งามๆแต่ไม่เอาเพื่อนโดกให้เพื่อนอยู่นี่แหละ หลายอยู่ตรงนี้ค่ะห้าหกเจ็ดดอกแต่บ่เอาดอกจ้ะ เนี่ยเห็ดน้ำหมากน้อยงามงามพี่น้อง ดอกนี่ก็งามงาม เห็ดก็เด้อ เอาเมื่อเห็ดพันธุ์อยู่บ้านก็เด้อ จะเอาเมื่อหวานๆไว้อยู่บ้าน ให้มันเกิด พี่น้องคะ มาย่างเลาะเล่นซื่อๆดอกบกคิดว่าสิเจอดอกเพราะว่าคนหาหลายหลาย แล้วมันก็อยากไวๆแล้ว เพื่อนผัดจงไว้ให้ไข่หนึ่ง เจอไข่ละโงกหนึ่งดอกค่ะท่านผู้ชม แต่จากหัวเนาะไข่น้อยๆ เอามาปลูก เอามาปลูกอยู่บ้าน แม่นละโงกเหลืองบ่พี่น้อง มีขานำเด้ พูน่ะ เนี่ย เปื่อยแล้ว ตรงนู้นอีกสองดอก น่าจะใช่ละโงกเหลืองเนาะ อู้ มาไม่ทันสี่ห้าดอกตรงนี้
น้ำหนึ่งที่ยายมาดูมันไม่ไหลอย่างนี้เลย
สองตาหลานทำอะไรจ๊ะ
กำลังล้างฝาโอ่งน้ำ
ยายได้ตั้งว่าหนึ่งไข่
ไม่ค่อยมีเลยเนาะ
<laughs> โอ้ย คนเอาหมดแล้วตาเอ้ย
หอยจน
คนปานอบุญหอยคนเหยียบนะโอ้ย
หอย ปานบุญพระเวท
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู มันเป็นดอกบานๆนี่ตาสี่ห้าดอก มันใช่เห็ดละโงกไหมดูสิ
ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูก่อน อันนี้เห็ดอ๋อไหนจะดูสิ
เนี่ยดอกบานๆนะ ใช่ไหม
ใช่
ห้าหกดอกตา
ใช่
จุ่มหนึ่ง
ใช่แต่มันเน่าแล้วมันเสียแล้ว
เออแต่มันเน่าวะแถวทิ้งทิ้งไว้แถวนี้แหละมันอันนั้น
อืมใช่ใช่เห็ดละโงก
เนี่ย ไข่
อืมใช่เออพอแล้ว
<laughs> นี่ยายจะเอาไปทำเป็นสปอร์เห็ดน้ำหมากแบบนี้นะเยอะๆนี่นี่นี่ตอนแรกไม่เอา นี่มันสวยนะตา
นี่ของบอลักมันบออกเห็นบ่นี่
บ่ เนี่ยเนี่ยดอกแบบนี้นะสวยสวยแต่ยายไม่ได้เก็บ ยายเก็บมาทางนี้ปาด
ง่วงงอเลยแล้วนะ
<laughs> พี่น้องเอ้ย
นี่นะคิม
<laughs> ไปเลาะดูเห็ดก็ได้นิดหน่อย
งงเงี้ย
ได้ได้หนึ่งไข่ <laughs> กับฝูงละโงกบาน
อืมแสดงว่าเขาไม่ได้เอาเมื่อวาน
ห้าหกดอก
แสดง
ค่ะเมื่อวานเมื่อวาน
แสดงเมื่อคืนนี่
เขาไม่เห็น
เมื่อคืนที่ตามมา
น่าจะเมื่อวานตา
ของตาก็ประมาณเนี่ยที่ดอกบานเมื่อวาน
เออ
ได้ดอกหนึ่งอยู่สองลูก
ห้าหกดอก
อันนี้เห็ดละโงกเหลืองนั่นน่ะ
อืม
ขาว
ใช่ละโงกเหลือง
เหลือง ตาสับไปเอา
ปาด
อะไร
เห็ดอะไร
ได้กินอะไร
นี่เนี่ยกินนี่
หืม
ขนาดแกล้งเป็นยังโบไหลเลยกับรักเนาะ
ไม่ได้อะ
เป็นอะไรไม่รู้
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะท่านผู้ชม <laughs> ให้ดูนาโยนนะคะ วัตถุประสงค์วันนี้แต่ว่า มักมักหาเห็ดก็เลยไปเลาะดูนะคะ <laughs> ได้หนึ่งไข่ก็เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากเยอะค่ะ แต่ไม่ได้เก็บ เก็บมาห้าหกดอกจะเอาไปโยนโยนไว้ป่าหลังบ้านนะคะ
อย่าแหกกับน้าตานะ
เมื่อเช้าไปหาหลังบ้านก็ได้เห็ดละโงกขาวดอกหนึ่ง <laughs> มันหมดแล้วค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมผ่านพ้นภาวะวิกฤตไปได้ทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุข
ด้านตาไม่ได้นะ
ในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ จากยายตุ้มชาแนลนะคะ จบคลิปที่ป้าดอะไรลูก
เอาไปจากนี้ได้ไหมอะ
ได้ครับ ที่ขวัญใจคุณยายตุ้มนี่นะคะ ยิ้มหวานหน่อยครับ เอ้ยชื่นใจแล้วจบคลิปแค่นี้นะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ